พวกเกรียนๆแบบนี้ต้องเจอดี ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดตอนนี้ ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ แปด ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางช่องของเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลยชื่อเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด rank สูง ตัวเยอะ skin แน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมนะที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับวันวันนี้ผมจะมาสรุปแล้วนะครับว่ากิจกรรมแจกฮีโร่นะครับแจกฮีโร่ของอะไรนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็วันนี้นะครับนะมีกิจกรรมพิเศษนะครับนะร่วมลุ้นรับ skin Ultimate แบบฟรีๆด้วยนะครับนะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ
วันนี้ผมขอแนะนำ Listman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์เติมคุ้มเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม ROV ในราคาถูกปลอดภัยแน่นอนเพียงใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้น และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน เพียงแค่แอดไลน์ Listman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ ใครที่อยากใช้บริการนะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในล่างคลิปนะครับ
โอเคนะครับวันนั้นก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนั้นก็ใครที่เข้ามาแล้วหรือว่าหลงเข้ามานะครับยังไงช่วยฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับวันนั้นก็ใครที่เป็นสายฟรีเนาะไม่ควรพลาดที่จะติดตามช่องนี้ไว้นะครับวันนั้นเพราะผมก็จะคอยมาอัปเดตกิจกรรมให้แบบอย่างนี้เรื่อยๆนั่นเองนะครับคอยอัปเดตกิจกรรมก่อนหรือว่ารีวิวกิจกรรมอะไรต่างๆนั่นเองนะครับผมนะโอเคโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่กิจกรรมตรงนี้ก่อนเลยดีกว่านะครับนะวันนี้เนาะก็อย่างที่รู้กันนะครับมันจะมีไอเทมมาใหม่นะทุกคนก็คือเออนี่นะครับผมนะเป็นกล่อง Ultimate มาแล้วนะครับแต่ว่าตรงนี้มันต้องเสียตังค์นั่นเองนะครับเราจะไม่สนใจนั่นเองนะครับนะเพราะว่าอะไรตอนนี้นะครับมีกิจกรรมสุดพิเศษนะครับที่สามารถรับ skin Ultimate ได้แบบฟรีๆนะครับนะก็เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆจำตรงนี้ได้ไหมทุกคนก็คือร่วมแผนการมหาวายร้ายนั่นเองนะครับนะก็จะมีไทม์ไลน์สรุปเนาะก็เพื่อนๆจะเห็นวันที่สิบเจ็ดเนาะก็คือทีมพีชีพมหาวายร้ายรับฮีโร่ฟรีนะครับตรงเนี้ยทุกคนตอนแรกนะครับนะก็คือมันจะเออยังไม่บอกนะครับว่าแจกอะไรนั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับได้ออกมาแล้วนะครับว่าแจกเป็นฮีโร่ ดี ซี แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมนะก็คือบอกเลยว่าใครที่อยากได้ตัวไหนนะครับสามารถเลือกรับได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆอยากได้ซูเปอร์แมนก็เลือกซูเปอร์แมนเพื่อนๆอยากได้โจ๊กเกอร์ก็เลือกโจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับหรือว่าเพื่อนๆอยากได้วันเดอร์วูแมนก็เลือก Wonder Woman ได้เลยนั่นเองนะครับผมเนาะก็นี่นะครับนี่เป็นรวมทีมรับฮีโร่นั่นเองนะครับก็คือกิจกรรมนะครับวันมันจะเข้าในวันพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะมาอัปเดตให้ทีนึงนะครับว่ามันเล่นยังไงเล่นยากเล่นง่ายยังไงนั่นเองนะครับแล้วก็กิจกรรมต่อมานะครับผมนะก็คือเป็นส่งท้ายปีรับ skin ฟรีนะครับกิจกรรมนี้เนาะจะเข้าในวันที่ ยี่สิบสี่นะครับแล้วก็ สุดท้ายนะครับผมนะก็คือนี่เลยนะครับรวมทีมรับฮีโร่นะแล้วก็ new hero นั่นเองนะครับตรงนี้นะครับนะก็เหมือนว่าจะเป็นการแจกฮีโร่ใหม่นั่นเองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอสรุปกิจกรรมมาอีกทีนึงก่อนดีกว่านะครับนะเพื่อฟันธงนะว่าแจกหรือไม่แจกแน่นอนนะครับแต่ว่าตอนนี้ที่แจกนะครับผมนะรวมทีมรับฮีโร่ก็คือฮีโร่ของ DC หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับฮีโร่ของ DC มีตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราตัดภาพไปเลยแล้วกันนะครับผมเนาะไปกันเลยโอเคนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่เพจ Garena ROV Thailand แล้วนะครับนะเขาก็ตอนนี้เนาะก็อย่างที่รู้กันนะครับก็จะมีล็อกอินครบสามวันรับฮีโร่ฟรีที่ผมได้อัปเดตไปเมื่อวานเนาะก็จะมีทั้งหมด สี่ skin ตามนี้เลยนะครับเวเลสล็อกซี่แพนด้าแล้วก็ลูกนั่นเองนะครับนะแล้วก็ต่อมานะครับผมนี่กดมาอีกนิดนึงนะครับผมนะนี่เลยนะครับผมได้เวลารวมพลเพื่อเข้าร่วมสมรภูมิคุณพร้อมหรือยังเตรียมเพื่อนให้พร้อมแล้วมาลุยภารกิจรับฮีโร่ฟรีด้วยกันนั่นเองนะครับตรงเนี้ยทุกคนผมมีความตังหงิดตังหงิดว่าจะเป็นกิจกรรมแลกโค้ดหรือเปล่านะครับเพราะว่าอะไรเพราะเขาเขียนแบบนี้นะครับว่าเตรียมเพื่อนให้พร้อมนั่นเองนะครับแต่ว่ากิจกรรมเนาะมันคือรวมทีมรับฮีโร่ฟรีนั่นเองนะครับเออมันอาจจะเป็นได้หลายๆอย่างนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็เขียนว่าเตรียมเพื่อนให้พร้อมนะครับทำภารกิจรับส่งท้ายปีนะครับก็กลัวว่ามันจะเป็นแลกโค้ดแลกลิงก์นะครับแต่ว่าก็อาจจะขอให้ไม่ใช่ละกันเนาะในนี้นะครับก็จะมีฮีโร่ตามตรงนี้เลยนะครับนะก็คือโจ๊กเกอร์นะครับแบ็กแมนนะครับวันเดอร์วูแมนซูเปอร์แมนแล้วก็ The Flash นั่นเองนะครับแล้วก็แถมเบลดัมให้อีกหนึ่งตัวนะครับเบลดัมนี่มัน DC ตรงไหนวะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยจิมเขาก็แจกเพิ่มแล้วกันนะครับเผื่อบางคนมีฮีโร่ DC ครบหมดแล้วนะครับผมก็สามารถเลือกเป็นเบลดัมได้นะครับแต่ว่าตรงนี้ผมเชื่อว่าทุกคนอาจจะเลือกเออ Wonder Woman หรือเปล่านะครับ Wonder Woman กับ Superman เนาะเพราะช่วงนี้ก็โหดนะครับแต่ว่าอันนี้เพื่อนๆสามารถเลือกตัวไหนได้ก็ได้นะครับนะก็เพื่อนๆจะเลือกตัวไหนกันสามารถคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้นะครับคอมเมนต์กันเยอะๆนะทุกคนเออผมก็อ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับแต่ก็คือใครอยากเลือกตัวไหนนะครับสามารถแสดงความคิดเห็นให้หมดเลยนะครับนะก็คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับอันนี้คือแจกจริงแน่นอนนะครับภารกิจเริ่มวันพรุ่งนี้เนาะก็คือวันที่สิบเจ็ดนั่นเองนะครับถ้าเกิดกิจกรรมมันเข้าแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกรอบนึงนะครับว่ามันรับยังไงเล่นยังไงนั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับผมนะก็คือ skin Ultimate แบบฟรีๆใช่ไหมทุกคนตอนนี้นะครับ จี เอ็ม เขาก็ได้โพสต์มานั่นเองนะครับผมถ้าเกิดเลื่อนมาตรงนี้เนาะก็เข้ามาในวันเหมือนกันเลยทุกคนก็คือวันที่ สิบเจ็ด เหมือนกันนั่นเองนะครับแต่ตรงนี้นะครับผมนะมันมีเออข้อจำกัดนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่ามันรับกันยังไงเนาะก็คือเตรียมพบกับศึกชี้ชะตาเนาะระหว่างบุรีรัมย์กับดีแทคทารอนนะครับมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเนาะในวันที่ สิบเจ็ด นั่นเองนะครับแล้วเขาก็มีตรงนี้นะครับนี่เขียนไว้นะวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้พบกับศึกตัดสินเนาะแล้วก็กิจกรรมนะครับผมนะก็คือพบกับกิจกรรมสุดพิเศษนะครับระหว่างการถ่ายทอดสดเนาะเพียงตอบคำถามให้ถูกต้องและเร็วที่สุดนะครับรับฟรี skin ระดับ Ultimate สุดตาร์ทนะครับผมบอกเลยว่าห้ามพลาดตั้งเตือนรอไว้ได้เลยนะครับผมนะ skin Ultimate มีอะไรบ้างก็จะมี skin ทั้งหมดตามนี้เลยนะครับผมนะก็คือมีทั้งหมดสี่ skin เนาะก็คือไอรินะครับผมลิเลียนา คาเฟนี่แล้วก็เทวานานั่นเองนะครับกิจกรรมนี้นะครับจะมีตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า เลยนะครับนะก็คือตอบคำถามรับฟรี skin Ultimate นะครับสำหรับผู้ที่ตอบถูกต้องและเร็วที่สุดเท่านั้นนั่นเองนะครับนะกิจกรรมนี้เนาะก็น่าจะต้องดูในไลฟ์สดนั่นเองนะครับนะก็ใครที่แบบมีเวลาว่างนะวันที่ สิบเจ็ด นะครับนะก็คือวันพรุ่งนี้เนาะวันศุกร์นั่นเองนะครับนะใครที่ไม่มีเรียนหรือว่าเลิกเรียนเร็วอะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถมาร่วมดูกันได้นะครับเพราะว่าวันที่ สิบเจ็ด เริ่มแข่งวันตอนเที่ยงนั่นเองนะครับวันที่สิบแปด เริ่มแข่ง สี่โมงแล้วก็ สิบเก้า เริ่มแข่ง สี่โมงนั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็ใครที่ว่างๆสามารถมาร่วมสนุกร่วมเล่นกันได้นั่นเองนะครับผมก็สายฟรีลองมาดูก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดมันได้มานะบอกเลยว่าคุ้มมากๆนั่นเองนะครับผมตรงนี้นะครับผมนะก็บอกเลยนะครับว่าเป็นกิจกรรมที่คุ้มมากๆนะครับทั้งฮีโร่ฟรีนะครับผมแล้วก็ยังมี skin ระดับ Ultimate แบบฟรีๆนะครับผมนะก็ยังไงนะครับพรุ่งนี้อย่าลืมมาดูกันด้วยนะครับผมน่าจะลงคลิปประมาณตอนเช้านะทุกคนถ้าเกิดกิจกรรมเข้าแล้วผมก็จะทำการอัดและลงให้เลยนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับเกี่ยวกับไอกิจกรรมตรงเนี้ยที่เมื่อวานนี้ผมอัปเดตไปได้เลยนะครับผมนะก็คือนี่เลยนะครับผมเล่นเกมจบรับไอเทมฟรีนั่นเองนะครับผมนะตรงนี้จะเป็นกล่องลุ้นรับ skin นั่นเองนะครับผมวันนี้ผมก็ทำการเล่นมาแล้วแหละเดี๋ยวผมจะมาลองเปิดให้ดูนะครับว่ามันจะได้หรือไม่ได้ยังไงนั่นเองนะครับทุกคนกล่องมันจะหน้าตาแบบนี้นะครับผมนะก็คือกล่อง skin ไฟสุดร้อนแรงนั่นเองนะครับผมนะตอนนี้ผมมีทั้งหมดสองกล่องเนาะโอเคก็เปิดไปเลยดิครับดูซิว่าจะได้อะไรนะทุกคน ปับโอ้โห เพชรนะครับผมนะกับกล่องสุ่มบัตรเช่า skin นั่นเองนะครับนะโอเคตัวนี้นะครับใครมาลองแล้วนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าได้ skin ตัวไหนนั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายที่อยากจะอัปเดตนะครับผมนะก็คือร้านค้าพเนจรนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับผมนะก็บอกเลยว่ามีแต่คุ้มกับคุ้มนั่นเองนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาการันตีแน่นอนฮีโร่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมนะก็คือหมุนไปนะครับยี่สิบเก้าคูปองจะการันตีแน่นอนนะครับหนึ่งฮีโร่นั่นเองนะครับนี่ฮีโร่ในนี้เนาะก็มีแต่ฮีโร่ที่ค่อนข้างดีมากๆนะทุกคนนะก็คือไม่มีฮีโร่ตัวไหนที่เล่นไม่ค่อยดีเลยนะครับอย่างเช่นแอตตาจริงๆมันก็ถ้าเกิดสมมติอยู่ในเกมที่ถูกต้องก็เป็นตัวที่โกงมากๆนะครับอย่างเช่นกบเนี่ยทาชินี้ตอนนี้ก็เล่นโหดเลยนะครับสำหรับทาชินั่นเองนะครับบัตเทิลไฟอะไรอย่างนี้นะครับอ้อยนะครับผมนะก็บอกเลยนะครับว่าตัวนี้มีแต่คุ้มกับคุ้มเนาะก็คือจะการันตีแน่นอนนะครับฮีโร่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองในคราวนะก็ตรงนี้ใครลองมาสุ่มแล้วก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับแต่ว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเหมาะกับคนที่มีฮีโร่แบบว่าค่อนข้างที่จะไม่เยอะนะทุกคนก็คือในตารางเนี่ยอย่างน้อยมีแค่หนึ่งหรือหรือสองหรือสามฮีโร่อ่ะผมบอกว่ามันจะคุ้มมากๆนะเพราะส่วนใหญ่แล้วสุ่มตรงนี้ไปนะครับมันจะแบบเหมือนตัวแรกอะมันก็จะการันตีแบบว่าตัวที่แบบเรามีอยู่แล้วเนาะมันก็จะกลายเป็นเพชรไปนั่นเองนะครับก็คือใครที่แบบมีฮีโร่น้อยที่สุดนะครับผมนะก็คือจะมีแบบจะได้กำไรมากที่สุดเนาะเพราะว่ามันจะได้แต่ฮีโร่ที่เราไม่มีไม่มีไม่มีนั่นเองนะครับผมนะโอเคโอเคนะครับผมนะสำหรับวันนี้เนาะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมนะก็มาสรุปกิจกรรมนะครับสรุปแล้วนะครับแจกเป็นฮีโร่ของ ดี ซี นั่นเองนะครับก็มีฮีโร่ ดี ซี ห้า ตัวแล้วก็ ฮีโร่บาดัมอีกหนึ่งตัวนะครับรวมกันเป็นฮีโร่หกตัวได้เลยนะครับสามารถเลือกรับได้ด้วยนั่นเองนะครับผมเราก็มาพูดถึง skin ของ Ultimate ฟรีๆเนาะสามารถทำได้นะครับผมนะก็อย่าลืมไปทำกันด้วยสำหรับคนที่อยากได้นั่นเองนะครับผมนะโอเคสำหรับวันนี้เนาะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับใครดูคลิปจนจบบ้างก็คอมเมนต์บอกกันให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนาะข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.